ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูขนมหวานเจนะคะก็คือขนมถ้วยนะคะขนมถ้วยส่วนผสม ที่มีวันนี้ก็คืออันนี้คือแป้งแป้งข้าวเจ้านะคะแล้วอันนี้แป้งถั่วเขียว แล้วก็อันนี้แป้งท้าวยายม่อม แล้วก็น้ำตาลปี๊บ แล้วก็หางกะทินะคะแล้วก็อันนี้มีใบเตยค่ะ วิธีทำ วิธีทำนะคะก็คือเราเอาผสมเอาแป้งใส่ลงไปเลยค่ะใส่ลงไปในถ้วยผสมนะคะ แป้งทุกตัวใส่ลงไป ค่ะก็คน แล้วก็น้ำตาลปี๊บ ใส่ลงไป แล้วก็ หางกะทินะคะ ก็ค่อยๆเติมลงไป แล้วก็นวด ให้น้ำตาลปี๊บละลายก่อน ค่ะแล้วเราก็ค่อยๆเติมหางกะทิลงไปนะคะ แล้วขยำให้น้ำตาลปี๊บละลาย ระหว่างนี้เราก็ใส่ ใบเตยลงไป ขยำ แล้วก็เพิ่มกลิ่นหอมให้กับขนมนะคะ ค่ะขยำไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้น้ำตาลปี๊บก็จะเริ่มละลายแล้วแป้งก็จะเริ่มเข้ากันแล้วก็ต้องการใส่ใบเตยลงไปนี่ก็จะช่วยในเรื่องของการที่ไม่ให้แป้ง เกาะตัวเป็นก้อนเป็นเม็ดนะคะ แล้วก็ให้ขนมมีความหอมตัวขนมมีความหอม ค่ะ เมื่อแป้งเริ่มละลายแล้วก็ไม่มีก้อนแป้งแล้วเนี่ยเราก็ เอาใบเตยออก แล้วเดี๋ยวเราก็จะมากรองขนมกันอีกหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก็กรองขนมนะคะ ใช้กระชอนตาถี่นะคะ ค่อยๆเท กรองเอาพวกแป้งที่เป็นก้อนกับน้ำตาลที่เป็นก้อนอย่างเงี้ยนะคะ ออกค่ะ ตัวขนมเราก็เรียบร้อยแล้ว พร้อมจะนึ่ง ก่อนที่เราจะนึ่งตัวขนมนะคะ เราต้องนึ่งถ้วยให้ร้อนก่อนนะคะ ประมาณ สี่ถึงห้า นาทีนะคะ ก่อน อย่าให้แน่นมากนะคะ เหลือให้พื้นที่ไอน้ำขึ้นมาได้ด้วย การนึ่งถ้วยขนมให้ร้อนเนี่ย เพื่อที่จะให้เวลาขนมเย็นแล้วเนี่ย จะได้แกะออกจากพิมพ์ได้ง่าย ไม่ต้องวางหนามากนะคะ วางประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เช็ดฝาให้แห้งแล้วปิดฝา แล้วก็ระหว่างนี้ก็รอนึ่งประมาณ สี่ถึงห้า นาที ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำหน้าขนมกันนะคะ หน้าขนมส่วนผสมก็จะมีหัวกะทินะคะ แล้วก็แป้งข้าวเจ้า แล้วก็แป้งเท้า แล้วก็มีเกลือนะคะ ใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใช้ตะกร้อคนค่อยๆกวนจนแป้งละลายนะคะ ค่ะ เมื่อแป้งเริ่มละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะทิ้งแป้งตัวตัวหน้ากะทิเนี่ยไว้แป๊บหนึ่งนะคะ ให้แป้งมันอิ่มตัวแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมากรองกันนะคะ โอเคค่ะ
ห้าสี่สามสอง
ค่ะ หลังจากที่เราพักแป้งไว้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ตัวหน้ากะตัวหน้าขนมของเรานะคะ เราก็จะมากรองออกนะคะ เพื่อความเนียนของหน้าขนมนะคะ แล้วก็อาจจะมีเศษแป้งบ้างที่มันยังเป็นก้อนแป้งอยู่ เราก็มากรองออก แล้วเดี๋ยวเรารอขนมที่เรานึ่งตัวให้เสร็จเรียบร้อย แล้วเราก็จะเอาตัวหน้าขนมเนี่ยหยอดลงไปแล้วก็นึ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็นึ่งถ้วยได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะมาหยอดตัวขนม แล้วเราก็ต้องเช็ดฝา นะคะ เช็ดฝาให้แห้ง พักไว้ แล้วก็มาหยอดทุกครั้งที่หยอดขนมนะคะ เราจะต้องกวนทุกครั้งนะคะ เพื่อที่ให้แป้งเนี่ย มันจะกระจายตัว เพราะว่าถ้าเราตั้งไว้เฉยๆเนี่ย แป้งมันจะตกตะกอนอยู่ข้างล่างนะคะ หยอดขนมประมาณ สองส่วนสามถ้วยนะคะ หยอดเลยค่ะ การนึ่งนะคะ เราจะใช้ไฟกลางนะคะ ค่อนข้างไปทางแรงนะคะ แล้วน้ำที่อยู่ในซึ้งต้องมีประมาณ สามส่วนสี่ ซึ้งนะคะ การทำขนมไทยส่วนเวลาทำเวลาแบบนึ่งเนี้ยจะต้องมีน้ำ สามส่วนสี่ ซึ้งเสมอนะคะ รอประมาณ สิบ นาทีนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวขนมของเราเป็นยังไงบ้าง ดูว่าสุกหรือยัง แล้วก็เอาส้อมเนี่ยนะคะ จิ้มลงไป ถ้าไม่มีน้ำน้ำติดมาก็ถือว่าใช้ได้แล้ว ต่อไปเราก็จะมาหยอดหน้าขนม หรี่ไฟลงนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ร้อนมือมากนะคะ หน้าขนมเมื่อกี้ที่เรากรองไว้นะคะ ใส่แป้งเรียบร้อย เราก็หยอดไปจนเต็มนะคะ เต็มถ้วย หยอดให้เต็มถ้วยหน่อยนะคะ แล้วหน้าขนมเราจะสวย พยายามคนแป้งที่นอนก้นนะคะ พอหยอดถ้วยครบแล้ว เราก็เร่งไฟให้เป็นไฟกลางเหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็เช็ดฝา เช็ดฝาซึ้งนะคะ ให้แห้ง ค่ะ แล้วก็หน้าขนมก็นึ่งสิบนาทีค่ะ อ่ะค่ะ เรามาดูกันนะคะ ตอนนี้ได้ได้เวลาแล้วนะคะ อบนึ่งมาประมาณสิบนาที เวลาเปิดฝานะคะ ให้เปิดอย่างนี้นะคะ เนี่ย ให้น้ำจะได้ไม่หยดลงไปที่หน้าขนมนะคะ เห็นไหมคะ หน้าขนมตึงสวย แล้วก็ยกออกจากเตานะคะ แล้วก็มาพักไว้ข้างนอก แล้วเห็นน้ำไหมคะ น้ำมันจะลดลงนะคะ ถ้าเราจะนึ่งซึ้งต่อไป เราจะต้องเติมน้ำขึ้นมาให้ได้สามส่วนสี่เหมือนเดิม แล้วรอเดือดถึงจะนึ่งใหม่นะคะ หลังจากที่เราเติมน้ำสามส่วนสี่แล้วเดือดแล้วนะคะ แล้วก็ลงไปนึ่งถ้วยเหมือนเดิม สี่นาทีนะคะ เดี๋ยวพอร้อน พอครบสี่นาทีเราก็ค่อยมาหยอดตัวเหมือนเดิมนะคะค่ะ อ่ะค่ะ ครบเวลาแล้วนะคะ นึ่ง เราต้องคนทุกครั้งก่อนหยอดค่ะ แล้วก็นึ่งต่อ แปดถึงสิบนาทีนะคะ อันนี้ครบเวลาแล้วนะคะ เปิดออกมา ว้าว สวยงาม สุกแล้วค่ะ แล้วก็เริ่มหยอดหน้า อันนี้ก็ต้องหยอดให้เต็ม เต็มถ้วยนะคะมาค่ะ แล้วก็นึ่งต่อ สิบนาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกัน ค่ะ สิบนาทีมาดูกันค่ะ อ่ะค่ะ อันนี้ครบเวลาแล้วนะคะ แล้วก็มาเปิดหน้ากันว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ค่ะ ว้าว สวยงามค่ะ เรียบร้อย